วันเดียวเที่ยวได้
วันเดียวเที่ยวได้ Trip and Trick
Trip and Trick พี่อั๋นภูวนาถกับพี่เอิร์ธสัน ร้าน B Story Garden ซึ่งเป็นคาเฟ่สไตล์วินเทจสุดหรูหราเสมือนว่าเราอยู่ที่ยุโรป
ซึ่งมุมถ่ายรูปเยอะมาก
เดินเข้าไปแค่นั่งตรงนี้นะ
เออถ่ายรูปได้แล้วอะ
ก็ถ่ายรูปได้แล้วอะ
ก็สวยแล้ว
อ่ะนั่ง
ด้วย
คือมันจะมีบางร้านที่บรรยากาศดีแต่อาหารไม่อร่อย แต่ว่าถ้า B Story ไม่ต้องเลือกไง อาหารก็อร่อยด้วย
ต้องที่นี่เลย
ใช่ไหม
อยากรู้ว่าผู้ชายวัย 40 บวกอย่างเรา มีความสุขที่เลือกได้ยังไง
ติดตามเทปนี้ให้ได้นะครับ
จริงหรือไม่จริงพี่เอิร์ธโสดแล้วไงใครแคร์ขอแค่ชีวิตมีความสุขที่เลือกได้
หรือไม่จริง
จริง
ตาโสดเหรอ
จริง ผู้ชายวัย 40 บวกมีความสุขได้เพราะคำว่าครอบครัวจริงหรือไม่จริง
จริงดิ
จริง
ณตอนนี้ไม่มีอะไรมีความสุขไปกว่าสิ่งนี้ ไม่มีวัตถุไม่มี
จริง
จริงๆ
ชอบพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธครับปวดหลังเอวจะหักเพราะแบกความลับเพื่อนอั๋นไว้เยอะ
เป็นผู้ชายง่ายๆกะเพราต้องกินแบบไหนนะ
กะเพราหมูแต่หมูขอไม่ติดมันนะ
โอเค
แล้วก็ขอไม่เผ็ดไม่เผ็ดนี่แปลว่าไม่ใส่พริกไข่ดาวเอาแบบไม่มันแล้วก็ขอให้ไข่แดงยังดิ้น
ทั้งหมดนี้พี่เป็นคน
ง่ายๆ
ง่ายๆ
คติในการใช้ชีวิตของผู้ชายวัย 40 บวกต้องใช้ชีวิตยังไงถึงจะมีความสุขในแบบที่เลือกได้
ก็คือ enjoy life แบบที่ไม่เบียดเบียนก็คือไม่เบียดเบียนคนอื่นแล้วก็ต้องไม่เบียดเบียนตัวเอง
ก็ยังคงทำทุกอย่างเต็มที่อย่างดีที่สุดแต่ถ้ามันไม่ได้ก็ช่างมันแค่นั้นเลย
ปล่อยวาง
แล้วหลังจากช่างมันหายเหนื่อยปุ๊บก็เอาใหม่
เอาใหม่
แค่นี้
จบ วันเดียวเที่ยวได้ Trip and Trick